สวัสดีค่ะ ช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักค่ะ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทอดพระเนตรสถาปัตยกรรมและวิถีชีวิตล่งถังดั้งเดิม นับเป็นโบราณสถานดีเด่นของนครเซี่ยงไฮ้
วันที่ 6 เมษายน พุทธศักราช 2557 เวลา 13 นาฬิกาตามเวลาท้องถิ่นของสาธารณรัฐประชาชนจีน ซึ่งเร็วกว่ากรุงเทพมหานคร 1 ชั่วโมง สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปล่งถังจิ้งอันวิลล่า ทอดพระเนตรสถาปัตยกรรมและวิถีชีวิตในล่งถังดั้งเดิม ล่งถังจิ้งอันวิลล่าตั้งอยู่ที่ถนนหนานจิง ได้ชื่อมาจากวัดจิ้งอันที่อยู่ในบริเวณใกล้เคียง เขตนี้เดิมเป็นเขตของผู้มีอันจะกิน เป็นบ้านเรือนแถวแบบชานเมืองของอังกฤษ ชาวอังกฤษเป็นผู้ออกแบบก่อสร้าง เมื่อเกิดการเปลี่ยนแปลงการปกครองเป็นระบอบคอมมิวนิสต์ ผู้อาศัยส่วนใหญ่อพยพไปไต้หวันและฮ่องกง รัฐบาลจีนจึงจัดให้ข้าราชการชั้นสูงอยู่ เมื่อครอบครัวขยายออกไป ข้าราชการเหล่านี้ย้ายออกไปหาที่อยู่ใหม่ มีข้าราชการระดับอื่นเข้ามาอยู่แทน และในที่สุดก็อนุญาตให้ประชาชนทั่วไปเข้าอยู่ได้ ค่าเช่าประมาณ 100 หยวนต่อห้อง บ้านในล่งถังเป็นตึกอิฐสูง 3 ชั้น มีจำนวน 183 หลัง พื้นที่ก่อสร้าง 38,687 ตารางเมตร ล่งถังจิ้งอันวิลล่า นับเป็นโบราณสถานดีเด่นของนครเซี่ยงไฮ้รุ่นที่ 2 เมื่อเดือนกรกฎาคม พุทธศักราช 2551 คณะกรรมการพรรคคอมมิวนิสต์เขตจิ้งอัน ร่วมกับเทศบาลเขตจิ้งอัน บูรณะและต่อเติมล่งถังแห่งนี้ให้เป็นเอกลักษณ์ของเซี่ยงไฮ้ ได้ซ่อมแซมอาคารเก่าและล่งถังให้สภาพดีขึ้น แต่รักษาแบบสถาปัตยกรรมเดิมไว้ และในปีพุทธศักราช 2553 ได้นำเทคโนโลยีสมัยใหม่มาปรับปรุง เพื่อช่วยให้ประชาชนที่อาศัยอยู่ในหมู่บ้านแห่งนี้ 949 ครอบครัว อยู่สะดวกสบายมากขึ้น ล่งถังจิ้งอันวิลล่ามีการบริหารจัดการที่ดี เช่นการอนุรักษ์และปลูกพื้นที่สีเขียว การบริหารจัดการที่จอดรถอย่างเป็นระบบ การบริหารจัดการด้านการต่อเติมอาคารตามกฎระเบียบ การรักษาความปลอดภัยตลอด 24 ชั่วโมง การรักษาความสะอาดไม่ต่ำกว่าวันละ 2 ครั้ง เพื่อให้สภาพแวดล้อมในหมู่บ้านสะอาดเรียบร้อย และการบริการซ่อมแซมภายใน 2 ชั่วโมง มีบริการช่างตลอด 24 ชั่วโมง สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีได้ทอดพระเนตรการจัดวางห้องหับและสภาพภายในของบ้านแพทย์แผนจีนที่เจ้าของบ้านอนุรักษ์ไว้เป็นอย่างดีมีเครื่องเรือนไม้อายุเกือบ100 ปีนอกจากนี้ยังอนุรักษ์ตำราแพทย์แผนจีนโบราณไว้ด้วยตระกูลของแพทย์ผู้นี้อยู่ในอาคารนี้ตั้งแต่ปีคริสตศักราช 1933 ต่อจากนั้นเสด็จพระราชดำเนินไปทอดพระเนตรถนนตัวหลุนถนนแห่งนี้ตั้งอยู่ทางทิศใต้ของสวนสาธารณะหลู่ซิ่นเขตหงโขวเป็นถนนขนาดเล็กตามลักษณะของถนนในต้นคริสตศตวรรษที่ 20 พื้นที่เดิมเป็นเขตเช่าของต่างชาติถนนยาวประมาณ 550 เมตรลักษณะรูปทรงตัวแอลบริเวณสองข้างทางประกอบด้วยอาคารและสิ่งก่อสร้างมีสถาปัตยกรรมที่เป็นเอกลักษณ์ของนครเซี่ยงไฮ้ ถนนตัวหลุนยังมีความเกี่ยวข้องกับนักเขียนและบุคคลที่มีชื่อเสียงหลายคนอาทิหลู่ซิ่นเหมาตุ้นไปเซียนยงซึ่งเคยใช้ชีวิตอยู่ในบริเวณใกล้เคียงกับถนนสายนี้ เวลา 17 นาฬิกาสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จออกณห้องกุ้ยหลินโรงแรมแชงกรีล่าภูตงพระราชทานพระราชวโรกาสให้นางสาวบุษกรพฤกษพงศ์กงสุลใหญ่ณนครเซี่ยงไฮ้และข้าราชการสถานกงสุลใหญ่ณนครเซี่ยงไฮ้เฝ้าทูลละอองพระบาทขอพระราชทานพระกรุณาทรงลงพระนามาภิไธยในแผ่นศิลาเปิดอาคารที่ทำการสถานกงสุลใหญ่ณนครเซี่ยงไฮ้แห่งใหม่ อาคารที่ทำการสถานกงสุลใหญ่ณนครเซี่ยงไฮ้ตั้งอยู่ในเขตพัฒนาหงเฉียวเป็นอาคาร 3 ชั้นเริ่มก่อสร้างเมื่อวันที่ 5 ธันวาคม 2555 และคาดว่าจะแล้วเสร็จในปีพุทธศักราช 2557 นี้ สำนักงานในทีมประเทศไทยที่จะย้ายเข้ามาอยู่ร่วมกันในอาคารนี้ได้แก่กระทรวงการต่างประเทศสำนักงานส่งเสริมการลงทุนสำนักงานการค้าต่างประเทศและสำนักงานเกษตร เขตพัฒนาหงเฉียวเป็นพื้นที่ที่ทางการนครเซี่ยงไฮ้พัฒนาให้เป็นเขตที่ตั้งของสถานกงสุลใหญ่ต่างๆเวลา 21:20 น.สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปท่าอากาศยานนานาชาติหงเฉียวประทับเครื่องบินของสายการบินซานตงแอร์ไลน์เที่ยวบินที่ SC 1168 เสด็จพระราชดำเนินจากนครเซี่ยงไฮ้ไปนครจีนานใช้เวลาบิน 1 ชั่วโมง 40 นาที เมื่อเสด็จพระราชดำเนินถึงท่าอากาศยานนานาชาติเหยาเฉียงนครจีนานนายจางกัวเลี่ยงรองอธิบดีสำนักงานการต่างประเทศมณฑลซานตงนางสาววนิดาคุตตวัฒน์กงสุลใหญ่ณเมืองชิงเต่าข้าราชการสถานเอกอัครราชทูตณกรุงปักกิ่งและข้าราชการสถานกงสุลใหญ่ณเมืองชิงเต่าเฝ้าทูลละอองพระบาทรับเสด็จ จากนั้นประทับรถยนต์พระที่นั่งเสด็จพระราชดำเนินไปโรงแรมซานตงซึ่งรัฐบาลจีนจัดถวายเป็นที่ประทับแรม โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยรายงานจากนครจีนานสาธารณรัฐประชาชนจีน
สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีพระราชทานพระวโรกาสให้ชุมชนชาวไทยในสหราชอาณาจักรเฝ้าในโอกาสเสด็จเยือนสหราชอาณาจักร
วันที่ 6 เมษายน พุทธศักราช 2557 เวลา 16 นาฬิกาตามเวลาท้องถิ่นของกรุงลอนดอน สหราชอาณาจักร สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี เสด็จลงณห้องบอลลูมโรงแรมที่ประทับ พระราชทานพระวโรกาสให้นายประสันเทพรักษ์ เอกอัครราชทูตณกรุงลอนดอน นำข้าราชการสถานเอกอัครราชทูต พร้อมด้วยชุมชนชาวไทยในสหราชอาณาจักรเฝ้า ในโอกาสเสด็จเยือนสหราชอาณาจักร ปัจจุบันสถานเอกอัครราชทูตณกรุงลอนดอน ได้ดำเนินงานเสริมสร้างความสัมพันธ์อันดี ระหว่างไทยกับสหราชอาณาจักรที่มีมาอย่างยาวนาน ให้มีความเข้าใจและแน่นแฟ้นในทุกระดับ และเพิ่มพูนมูลค่าการค้าการลงทุนของทั้งสองประเทศ ด้วยการส่งเสริมการส่งออก การท่องเที่ยว รวมทั้งให้ความร่วมมือด้านการศึกษาวิทยาศาสตร์ และเทคโนโลยี สหราชอาณาจักรเป็นประเทศติดอันดับ1ใน3ประเทศในยุโรปที่มีคนไทยพำนักอยู่เป็นจำนวนมาก ชุมชนชาวไทยในสหราชอาณาจักร ปัจจุบันมีจำนวนกว่า 50,000 คน ประกอบด้วยผู้ประกอบการร้านอาหารไทย พ่อครัว แม่ครัว เจ้าของร้านเสริมสวย สปา พนักงานเสิร์ฟ นักเรียน นักศึกษา และคนไทยที่สมรสกับชาวบริติช คนไทยในสหราชอาณาจักรนี้ส่วนใหญ่เป็นแรงงานทำงานอยู่ในร้านอาหารไทย ซึ่งมีถึง 1,200 แห่งในสหราชอาณาจักร โดยกว่าครึ่งหนึ่งตั้งอยู่ในกรุงลอนดอน ในการนี้สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี ทรงกูเจิงพระราชทานแก่ผู้เข้าเฝ้าทุกคน รวมทั้งหมด 4 เพลง เป็นเพลงที่ทรงกูเจิงพร้อมกับทรงขับร้องรวม 3 เพลง โอกาสนี้พระราชทานของที่ระลึกแก่ผู้มีจิตศรัทธาที่ได้ร่วมบริจาคทำบุญช่วยเหลือผู้ป่วยมะเร็งยากไร้กับมูลนิธิจุฬาภรณ์ในโครงการถักร้อยสร้อยรัก ซึ่งสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีทรงจัดทำขึ้นด้วยทรงห่วงใยผู้ป่วยโรคมะเร็งที่ยากไร้ ซึ่งมีจำนวนมากและไม่สามารถเข้าถึงการรักษาที่มีค่าใช้จ่ายสูง ของที่ระลึกเครื่องประดับต่างๆนี้ได้รับความสนใจจากคนไทยในสหราชอาณาจักรจำนวนมาก นอกจากนี้ยังทรงจัดทำผลิตภัณฑ์ภายใต้ชื่อดร.น้ำใจ อาทินาฬิกาข้อมือดร.น้ำใจ และเสื้อดร.น้ำใจ พระราชทานเป็นของที่ระลึกแก่ผู้ร่วมแบ่งปันทำบุญช่วยเหลือสัตว์ป่วยอนาถา และสมทบกองทุนรักษาพยาบาลสัตว์ป่วยอนาถาด้วย ในการนี้สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี มีพระดำรัสถึงพระกรณียกิจสำคัญต่างๆ ที่ทรงปฏิบัติในปัจจุบัน คือการดำเนินงานของมูลนิธิจุฬาภรณ์ซึ่งทรงก่อตั้งมามากกว่า 30 ปี ผู้ช่วยเหลือผู้ยากไร้ทั่วประเทศ ให้การศึกษาแก่นักเรียน นักศึกษายากไร้ และช่วยเหลือราษฎรที่ประสบภัยพิบัติ นอกจากนี้ยังทรงปฏิบัติพระกรณียกิจต่างๆ ของมูลนิธิพอสว ให้มีความเจริญก้าวหน้าและพัฒนายิ่งขึ้น เพื่อให้การรักษาพยาบาลผู้ป่วยยากไร้ในถิ่นทุรกันดารให้ได้รับการรักษาอย่างทั่วถึง
ทั้งนี้ มูลนิธิจุฬาภรณ์ก็ได้เข้าไปร่วม ในการช่วยเหลือผู้ป่วยที่ยากไร้ โดยเฉพาะในแง่ โรคมะเร็ง ทาง โรงพยาบาลจุฬาภรณ์ ก็ได้รับ คนไข้ส่วนใหญ่เข้ามาที่โรงพยาบาลจุฬาภรณ์ เพราะฉะนั้นถึงได้ต้อง ขอบพระคุณทุกๆท่าน อีกครั้งหนึ่ง แทน คนไข้มะเร็ง ทั้งหลาย เพราะคนไข้มะเร็งนั้น การรักษา จะตกอยู่ประมาณคนละ 1.5 ล้าน ต่อปี ซึ่งจะมี น้อยคนมาก ที่สามารถจับจ่ายได้ ส่วนมากก็จ่ายได้เป็นบางส่วน และบางส่วนก็ไม่มีเงินจ่ายเลย นอกจาก ให้การรักษาพยาบาลคนแล้ว ในมูลนิธิพอสวเรายังมีหน่วย สัตวแพทย์อาสาจุฬาภรณ์ ไป ตรวจรักษา สัตว์เลี้ยง ของ ประชาชน ทั้งที่ประชาชนพาสัตว์เลี้ยงมา ทั้งที่ประชาชน ไม่ได้เอาสัตว์เลี้ยงมาแต่มา ขอรับคำปรึกษา ขอรับยาบำรุง ยาถ่ายพยาธิ ยารักษาโรคต่างๆสำหรับสัตว์ ซึ่ง มีตั้งแต่ โคกระบือ สุกร สุนัข แมว นก ไก่ เป็ด เป็นต้น ก็เป็นอันว่า หน่วยพอสว ก็เท่ากับ ดูแล ทั่วถึง ดูแลทั้งคน และ สัตว์เลี้ยงของคน ซึ่งสัตว์เลี้ยงเหล่านั้นก็อาจจะ นำโรคมาสู่คนได้ เพราะฉะนั้นการดูแลสัตว์เลี้ยง จึง มีความสำคัญค่อนข้างมากสำหรับสุขภาพคน และสำคัญสำหรับ เศรษฐกิจของ คนด้วยเพราะว่า สัตว์อย่างเช่น สุกร โคกระบือก็ถือว่าเป็นสัตว์เศรษฐกิจด้วย
ในการนี้สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี พระราชทานพระวโรกาสให้นายประสันเทพรักษ์เอกอัครราชทูตณกรุงลอนดอนเฝ้าถวายเลี้ยงพระกยาหารค่ำณโรงแรมที่ประทับ ในโอกาสเสด็จเยือนสหราชอาณาจักรโดยมีคณะเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานเข้าร่วมงานเลี้ยงด้วยโทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยรายงาน
จบข่าวในพระราชสำนักสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
มาติดตามสถานการณ์ภาคใต้กันต่อนะครับผู้ว่าราชการจังหวัดยะลานั้นเรียกประชุมฝ่ายความมั่นคงเพื่อเพิ่มมาตรการรักษาความปลอดภัยในพื้นที่นะครับติดตามจากรายงานของคุณมูฮัมหมัดรุสดีเช็คฮารูนครับ
ปล่องท่อที่วางเรียงอยู่ริมฟุตบาทนี้คือหนึ่งในมาตรการรักษาความปลอดภัยในเขต safety zone ซึ่งบริเวณนี้เป็นบริเวณที่เกิดเหตุบ่อยครั้งแต่หลังจากที่วางปล่องท่อแล้วก็ทำให้ประชาชนได้รับความปลอดภัยมากขึ้น ประชาชนที่อาศัยอยู่ในบริเวณถนนรวมมิตรรายหนึ่งกล่าวว่าการวางปล่องท่อทำให้กีดขวางทางเดินเข้าออกร้านและทำให้ทัศนียภาพไม่สวยงามแต่มีความรู้สึกมั่นใจในความปลอดภัยมากกว่า
ก็รู้สึกว่าปลอดภัยปลอดภัยดีมากๆ เพราะว่าถึงแม้ว่ามันจะช่วยกันได้ไม่มากแต่ความอุ่นใจมันเกิดขึ้น แต่ครับความรู้สึกว่ามันก็เถอะทะดีนะ ดูแล้วมันบังร้านแต่ว่าถ้าเรามองถึงความปลอดภัยมันเราว่าน่าจะดีกว่า
บริเวณนี้คือเขต safety zone ถนนรวมมิตรในเขตเทศบาลนครยะลาที่ผ่านมาเกิดเหตุบ่อยครั้งหน่วยงานภาครัฐจึงนำปล่องท่อมาวางไว้เพื่อป้องกันแรงระเบิดทำลายอาคารบ้านเรือนผู้ว่าราชการจังหวัดยะลากล่าวว่าประชาชนในละแวกถนนสิโรรสเรียกร้องให้ปรับถนนสิโรรสเป็นเขต safety zone ด้วยซึ่งกำลังพิจารณาความเป็นไปได้ในการปรับใช้ส่วนพื้นที่ที่เป็นเขต safety zone อยู่แล้วได้จัดวางปล่องท่อและถูกรื้อถอนออกไปนั้นขอให้จัดวางปล่องท่อต่อเนื่องต่อไปเพื่อความปลอดภัย
เดิมเนี่ยบางจุดเราเคยเอาปล่องบ่อไปปิดนะครับ แล้วก็หลังจากที่เหตุการณ์คลี่คลายไปเนี่ยก็ทำให้พี่น้องประชาชนเนี่ยไปเอาออกเสีย แล้วก็เกิดการทะเลาะกับเจ้าหน้าที่บ้าง เจ้าหน้าที่ก็เกรงใจชาวบ้านนะครับ แต่ก็ไม่ได้นำเรื่องนี้เนี่ย มาทบทวนแจ้งกันในที่ประชุมใหญ่ เพราะฉะนั้นเราก็ได้มี มติตั้งแต่เมื่อวานนะครับ และวันนี้ผมก็เอาเรื่องนี้เข้าที่ประชุมกรมนให้เป็นมติกรมนว่าเราจะต้องปิดใหม่
นอกจากนั้นผู้ว่าราชการจังหวัดมีแผนคุมเข้มความปลอดภัย สั่งให้เจ้าหน้าที่ 3 ฝ่าย ร่วมบูรณาการรักษาความปลอดภัย และสั่งเพิ่มจุดรักษาความปลอดภัย 24 ชั่วโมง จากเดิม 4 จุดเป็น 5 จุด โดยจะเริ่มตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป หลังจากตรวจพบจุดอ่อนในการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ทำให้กลุ่มผู้ก่อเหตุอาศัยช่วงที่เจ้าหน้าที่อ่อนล้าจากการปฏิบัติงานก่อเหตุสร้างสถานการณ์ นอกจากนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดยะลาได้ขอความร่วมมือประชาชนให้จอดรถริมเกาะกลางถนนเพื่อลดความเสียหายเมื่อเกิดเหตุคาร์บอม มูฮัมหมัดรุสตีเชคฮารูนสำนักข่าวไทย อสมท รายงาน
ช่วงนี้ไปติดตามลมฟ้าอากาศจากคุณอำไพรัตน์ครับ
สวัสดีค่ะ ช่วงนี้คุณผู้ชมรู้สึกอากาศร้อนขึ้นร้อนขึ้นใช่ไหมคะ เป็นเพราะความกดอากาศต่ำปกคลุมทางตอนบนของประเทศอยู่ค่ะ ส่วนฝนในช่วงนี้ก็ลดลงนะคะ ไม่มีมาช่วยคลายร้อนได้สักเท่าไหร่ แต่ว่าก็มีบางพื้นที่ที่ยังมีฝนฟ้าคะนอง คือที่ภาคอีสานตอนล่างและภาคตะวันออก เนื่องจากมีปัจจัยของลมตะวันออกเฉียงใต้ที่พัดพาความชื้นจากทะเลจีนใต้เข้ามาปกคลุมในบริเวณดังกล่าวนี้ด้วยค่ะ และปัจจัยของลมตะวันออกเฉียงใต้นี้นะคะ ก็จะส่งผลให้ในช่วงเทศกาลสงกรานต์มีฝนเพิ่มขึ้น โดยเฉพาะทางตอนบนของประเทศทั้ง 4 ภาค อาจเกิดพายุฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงได้ในช่วงวันที่ 11 ถึง 14 เมษายน ก่อนที่จะเข้าสู่ช่วงเทศกาลในช่วงนี้นะคะ สงกรานต์ทุกปีค่ะ ใครเดินทางไปที่จังหวัดราชบุรี ก็จะได้เห็นความสวยงามของดอกคูณที่บานสะพรั่ง เหลืองอร่ามตลอด 2 ข้างทางนะคะ โดยเฉพาะถนนสายโพธารามเตาปูน อำเภอโพธาราม สร้างความร่มเย็นและสดชื่น เหมาะแก่การเก็บภาพสวยๆเป็นที่ระลึกอย่างมากเลยละค่ะ มาดูสภาพอากาศทางภาคเหนือกันนะคะ ในวันพรุ่งนี้ค่ะมีฝนฟ้าคะนองบางพื้นที่ลมแรงบางแห่ง เช่นที่จังหวัดเชียงราย น่านและเพชรบูรณ์ ส่วนภาคอีสานมีฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงในหลายจังหวัด เช่นที่สกลนคร นครพนม มุกดาหาร และทางตอนล่างของภาค ภาคกลางมีฝนเพียงบางพื้นที่ที่จังหวัดลพบุรีและสระบุรี ส่วนภาคตะวันออกต้องระวังอันตรายจากฝนฟ้าคะนองลมแรงที่จังหวัดสระแก้ว จันทบุรีและตราดค่ะ ลงไปที่ภาคใต้ทั้งสองฝั่งนะคะ มีฝนส่วนมากบริเวณจังหวัดนครศรีธรรมราชลงไปจนถึงนราธิวาส ทางฝั่งอันดามันมีฝนกระจายบริเวณจังหวัดภูเก็ต กระบี่ ตรัง และสตูล โดยรวมทั้งสองฝั่งคลื่นลมสงบค่ะ ส่วนกรุงเทพและปริมณฑลนะคะ มีโอกาสฝนตก10%ของพื้นที่ อากาศร้อนในตอนกลางวันอุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 36 องศาค่ะ หมดเวลาของลมฟ้าอากาศแล้วนะคะ พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีค่ะ
เราจะปิดท้ายข่าวค่ำคืนนี้ด้วยเกร็ดความรู้เรื่องเห็บพาหะนำโรคที่พบมากในสัตว์เลี้ยงอย่างสุนัขนะคะ คืนนี้เราสองคนลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
แล้วนายเล่า